กาแฟพันธุ์ไทยเป็นหนึ่งในตัวอย่างของแบรนด์ที่หลายคนอาจจะมองข้ามในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแบรนด์นี้ใครๆก็พูดถึงไม่ใช่แค่ในหมู่ของคอกาแฟเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงนักลงทุนนักธุรกิจ หรือคนที่สนใจเกี่ยวกับการตลาด หรือเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การเติบโตของแบรนด์ไทยด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นร้านแค่ร้านกาแฟธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่กาแฟพันธุ์ไทยคือเคสที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผนกลยุทธ์ที่แม่นยำ การใช้ทรัพยากรได้ฉลาด แล้วก็การและการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงจากจุดเริ่มต้นที่เล็กๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ใครจะไปคิดนะครับว่าร้านกาแฟที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยจะกลายมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านกาแฟของเมืองไทย และกำลังที่จะไล่บี้กับแบรนด์ใหญ่อย่างคาเฟ่อเมซอนหรือจะอินทนินนะครับ ได้แบบที่สูสีเลย กาแฟพันธุ์ไทยเริ่มเปิดสาขาแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยาปี สองห้าห้าห้า ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในตอนนั้นเป็นแค่ร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ในปั๊ม พี ที เท่านั้นเอง แต่จุดที่น่าสนใจคือกาแฟพันธุ์ไทยไม่ได้เริ่มจากความพยายามลอกแบรนด์อื่นๆ หรือแค่เปิดร้านขายเครื่องดื่ม แต่เขาเริ่มมีการวางแผน positioning ที่ชัดเจนมาก นั่นคือความเป็นไทยที่ไม่ได้ดูเชย ไม่ได้ดูล้าสมัย แต่เป็นไทยแบบที่ทันสมัยเท่มีเสน่ห์ และมีความเรียบง่ายแบบคนไทยจริงๆ คำว่าเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆ ไม่ได้เป็นแค่คำโปรย หรือเป็นแค่สโลแกนเพื่อตั้งออกมาให้มันดูดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันกลายมาเป็นรากฐาน ของทุกอย่างตั้งแต่ชื่อแบรนด์โลโก้การออกแบบร้านบรรยากาศไปจนถึงรสชาติของเมนูกาแฟ ซึ่งทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ ตัวโลโก้เองมีทั้งช้างไทยศาลาไทยมีดอกราชพฤกษ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย รวมถึงการออกแบบร้านที่ใช้ไม้และเหล็กมาผสมผสานให้ลงตัวทำให้ร้านดูอบอุ่น แต่ก็ไม่โบราณจนเกินไป พอมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วสิ่งที่กาแฟพันธุ์ไทยทำได้ดีอีกเรื่องก็คือการใช้ประโยชน์ของจุดแข็งของบริษัทแม่นั่นก็คือ พี ที จี Energy หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อปั๊มน้ำมัน พี ที ปั๊มน้ำมันในช่วงในปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันในช่วงต้นเนี่ยร้านกาแฟพันธุ์ไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งอยู่ในเครือของปั๊ม พี ที ซึ่งมันช่วยลดต้นทุนหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าที่ค่าเช่าค่าตกแต่งร้าน หรือแม้แต่การหาลูกค้า เพราะคนที่จะแวะเติมน้ำมันก็กลายมาเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกของของกาแฟพันธุ์ไทย พูดง่ายๆ คือกาแฟพันธุ์ไทยเริ่มจากฐานลูกค้าในระบบนิเวศ ที่ปลอดภัย ซึ่งมันทำให้เขาสามารถที่จะทดสอบทดลองไอเดียระบบต่างๆ แล้วก็สร้างฐานแฟนคลับชุดแรกขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องเจอกับการแข่งขันจากแบรนด์ใหญ่ๆ ในช่วงแรกนะครับ หลังจากวางรากฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อย กลยุทธ์ที่ทำให้แบรนด์โตแบบก้าวกระโดดจริงๆ ก็คือการขยายสาขาแบบแฟรนไชส์แล้วก็การออกแบบโมเดลร้านให้มันหลากหลาย แล้วก็ยืดหยุ่นมากที่สุด กาแฟพันธุ์ไทยเสนอแฟรนไชส์ทั้งหมด สาม รูปแบบ ก็มีแบบ Kiosk แบบ Built-in แล้วก็แบบ Stand Alone โดยโมเดล Kiosk ก็เป็นโมเดลที่เล็กที่สุดนะครับ ใช้พื้นที่ประมาณแค่ เก้า ตารางเมตร ลงทุนเริ่มต้น หนึ่งจุดสาม ล้านบาท แล้วก็คืนทุนคาดหวังไว้ในที่ สิบสาม เดือน ส่วน Built-in ต้องใช้พื้นที่ สามสิบห้า ตารางเมตรใหญ่ขึ้นมานะครับ ลงทุนประมาณ สอง ล้านบาท แล้วก็คืนทุนภายใน สิบเจ็ด เดือน และแบบที่ใหญ่ที่สุดคือ Stand Alone เป็นแบบที่ใหญ่ที่สุด ต้องใช้เงินประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท แล้วก็มีเวลาในการคืนทุนเนี่ยคืนทุนเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ เดือน สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเปิดเผยข้อมูลต้นทุนกำไรต่อแก้ว ระยะเวลาคืนทุนทุกอย่างแบบชัดเจนมาก ใครที่อยากจะลงทุนก็สามารถที่จะคำนวณได้เลยว่าจะคุ้มทุนหรือไม่เวลาไหน ซึ่งจุดนี้คือความจริงใจที่กลายมาเป็นจุดแข็งของแบรนด์เช่นกัน และไม่ใช่แค่มีโมเดลแฟรนไชส์เท่านั้นนะครับ แต่กาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยยังตั้งเป้าชัดเจนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาขาทั้งหมดในอนาคตต้องเป็นแฟรนไชส์ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แสดงว่าศักยภาพในการขยายยังมีอีกเยอะมากไกลมาก ด้วยกลยุทธ์นี้กาแฟพันธุ์ไทยตั้งเป้าไว้ว่าจะเปิดสาขาให้ได้ถึง ห้าพัน สาขาภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ หรือ สองห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งถ้าทำได้จริงเนี่ยจะกลายมาเป็นแบรนด์กาแฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แซงหน้าคาเฟ่อเมซอนไปเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดแข็งนะครับที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องการสร้างแบรนด์แบบมีรากฐานวัฒนธรรมไทย แต่ออกมาในรูปแบบที่มันทันสมัย ไม่ใช่แค่การขายของแบบพื้นบ้านหรือแนวโอท็อปนะครับ กาแฟพันธุ์ไทยเลือกใช้วัตถุดิบจากประเทศไทยเป็นหลัก และพยายามที่จะเชื่อมโยงกับชุมชนท้องถิ่น ตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆ คือเมนูโพดจุกใจไร่สุวรรณที่ใช้ข้าวโพดอินทรีย์จากไร่สุวรรณนะครับ แล้วก็มีความร่วมมือพัฒนากับมหาลัยมหาวิทยาลัยเกษตร นอกจากนี้ยังมีเมนูกาแฟโตนดที่ใช้น้ำตาลโตนดจากสงขลา หรือเมนูจี๊ดกาแฟ ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะครับ ที่ใช้ส้มมะปีดมะปีดมั้งฮะมะปีดหรือมะปีดจากจันทบุรี เมนูเหล่านี้ไม่ใช่แค่ขายรสชาติ แต่ขายเรื่องราว สตอรี่ แล้วก็มีความภูมิใจของท้องถิ่น แบบที่จับต้องได้ด้วย ซึ่งมันตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ๆ ที่อยากจะกลับมาสนับสนุนของไทย อยากกินของดีที่แล้วก็มีที่มาด้วย และทำให้กาแฟพันธุ์ไทยดูเหมือนมีความแตกต่าง จากคู่แข่งที่เน้นแค่เมล็ดกาแฟที่นำเข้า หรือรสชาติแบบสากล อีกจุดหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจคือการใช้พรีเซนเตอร์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็น Gen Z ที่ชอบคอนเทนต์แบบจริงใจ แล้วก็ต้องการเห็นผู้ใช้งานจริงนะครับ กาแฟพันธุ์ไทยเลือกคาเล่นกับพี่จองมาเป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกนะครับ ซึ่งกลายมาเป็นไวรัลทันที และทำให้ยอดขายในกลุ่มของคนรุ่นใหม่เนี่ยโตเติบโตขึ้นได้อย่างชัดเจน นี่แสดงให้เห็นว่ากาแฟพันธุ์ไทยไม่ได้ทำการตลาดแบบเดาสุ่ม แต่มีการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าของเขาผู้ผู้บริโภคของเขาอย่างจริงจังครับ และอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ Max Card เป็นบัตรสมาชิกของ พี ที ที่มีอยู่มีสมาชิกอยู่แล้ว สิบเก้า ล้านคนทั่วประเทศ และกาแฟพันธุ์ไทยเอาฐานข้อมูลชุดเนี้ยมาใช้ได้อย่างเต็มที่เพื่อจะออกแบบโปรโมชั่นที่เป็นตอบโจทย์ลูกค้าแต่ละรายที่เรียกว่า personalization เช่นส่วนลด สิบ บาทต่อแก้วต่อเดือน หรือสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก Max Card Plus การมีข้อมูลลูกค้าในมือกว่า สิบเก้า ล้านคนเนี่ยทำให้กาแฟพันธุ์ไทยสามารถที่จะทำการตลาดแบบยิงได้ตรง โดยที่ไม่ต้องยิงใช้เงินโฆษณาในการยิงแอดแบบกว้างๆเหมือนคนอื่นๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากครับ และถ้าพูดถึงผลประกอบการของเขาก็ต้องบอกเลยว่าโตแบบทะลุกรอบครับ จากปี สองห้าหกสอง ที่ขาดทุน หนึ่งร้อยห้า ล้านบาท มาปี สองห้าหกเจ็ด มีรายได้ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิกว่า สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ส่วนล่าสุดเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด เนี่ยเขาบอกรายได้เนี่ยทะลุไป สามพัน ล้านบาท เติบโต หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะครับ ทุกอย่างเริ่มจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รองรับการเติบโตในอนาคต กาแฟพันธุ์ไทยยังมีแผนนำบริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือ ไอ พี โอ ในปี สองห้าหกแปด ซึ่งจะช่วยเพิ่มทุนสำหรับที่จะสามารถขยายสาขาพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ และทำการตลาดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นแบรนด์ยังมีวิสัยทัศน์ใหม่ในระยะยาว คือกาแฟพันธุ์ไทยจะเป็นกาแฟรักโลกสำหรับคนรุ่นใหม่ โดยมีแผนที่จะเพิ่มลายสินค้าสไตล์รักโลกมากขึ้นนะครับ สนับสนุนเกษตรกรภาคเหนือ แล้วก็เน้นการเติบโตที่ยั่งยืนมากขึ้น สิ่งที่น่าจดจำที่สุดของเคสกาแฟพันธุ์ไทยที่เป็นกรณีศึกษาคือการวางแผนในแต่ละขั้นตอนอย่างแม่นยำ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นวางระบบโครงสร้างอย่างดี มีโมเดลแฟรนไชส์ที่ยืดหยุ่น ใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลลูกค้า ทรัพยากรของบริษัทแม่ สร้างแบรนด์ด้วยวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ ปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภค แล้วก็มีความกล้าในการแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่อย่างไม่กลัว ทั้งหมดนี้ทำให้กาแฟพันธุ์ไทยไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดา แต่เป็นแบรนด์ที่มีโอกาสขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกอาทิตย์ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ